ครูอิ๋วมาละเด้อจ้ะมื้อนี้ ครูอิ๋วมาพร้อมกับขวดหยังนี่พี่น้องว่า เอ้า ขวดหยังให้ทาย ว่ามื้อนี้ครูอิ๋วสิพาเฮ็ดหยังจั่งถือขวดอันนี้มา ลาวสิพามาเช็ครถ เช็คหม่องใด ก็คือลาวสิมาเติมน้ำกลั่นรถเด้อพี่น้อง ผู้หญิงผู้หญาเฮาก็เฮ็ดได้คือกัน บ่จำเป็นต้องท่าแต่คุณผู้ชายเด้อ ภาษาเติมน้ำกลั่น เดี๋ยวสิพาไปเติมกันเลยเด้อ นี่ เด้อ น้ำกลั่นเด้อพี่น้อง เนี่ย แล้วก็เปิดฝา หมุน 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 วางไว้ เปิด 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 ตั้งไว้ เปิดออกให้มันครบสู่ฮู มันมีจักฮู ก็เปิดออกมาโลดเด้อพี่น้อง เปิด เปิด นี่ก็เรียบร้อย มันก็จะมีฮูอยู่นี่พี่น้อง เฮาก็แค่เติมน้ำกลั่นลงไปในฮูนี่เท่านั้น อย่าให้มันล้นแค่นั้น เติมแบบพอดีเด้อ น้ำกลั่นยี่ห้อใดก็ได้ นี่แหละคือวิธีการเติมน้ำกลั่นเด้อพี่น้อง ขับเองก็ต้องดูแลรักษาเอง อย่าสิท่าแต่ให้ผู้นั้นผู้นี้มาเฮ็ดให้รถเจ้าของ คนรักรถก็ต้องหมั่นดูแลรักษารถ เพิ่นสิได้อยู่กับเฮาโดนๆ ไปให้ร้านเฮ็ดให้ อาจสิหมดหลายบาทอยู่เด้อพี่น้อง แต่นี่ซื้อมาบ่เกิน 15 บาทเด้อจ้า ถ้าเติมล้นหลายมันก็สิบ่ดีเด้อ เช็คนำเด้อว่ามันล้นหรือบ่ล้น หมดพอดีพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็ปิดฝาไว้คือเก่า บ่ได้ยากจักเม็ดเนี่ย การเติมน้ำกลั่นรถเด้อ ฝากไว้ส่ำนี่ล่ะ อย่าลืมปิดให้ครบทุกฝาได๋ บ่ซั้นเป็นเรื่องอีกได๋ อย่าเฮ็ดฝาเหี่ยฝาห้วย จักอยู่บ่ฝาเหี่ยฝาห้วย นี่ก็คือปิดครบทุกฝาแล้วเด้อ นี่ปิดครบทุกฝาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ KruAiw ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า หมั่นดูแลรักษา บ่ว่าสิเป็นรถหรือเครื่องใช้ไม้สอยของเฮา เพื่อเพิ่นสิได้อยู่นำเฮาไปโดนๆ ยืดอายุการใช้งาน ให้ใช้งานได้นานยิ่งขึ้น หลักการใช้อุปกรณ์ หลักการใช้รถ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อจ้า เบิ่งคลิปให้จบให้ลาวแน่ KruAiw นั้น